สวัสดีค่ะ นักเรียนวันนี้พบกับครูพรวิภาวี เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทย เรื่องมาตราตัวสะกด แม่กง มาตราตัวสะกดคืออะไรครับคุณครู มาตราตัวสะกด คือคำที่ใช้งอ งู เป็นตัวสะกด เช่นคำว่า กางเกง ร้องเพลง เสียงดัง เป็นต้นค่ะ นักเรียนลองยกตัวอย่างให้ครูฟังคนละสองคำ
หนูอยากตอบคะ ขอหนูตอบได้ไหมคะคุณครูคำว่า น้องและห้องค่ะ ถูกไหมคะคุณครู ทั้งสองคำนี้หนูคิดว่ามันสะกดด้วยงองู ถูกไหมคะ ผมอยากตอบบางครับคำว่า ช้าง และแข็งแรงครับ เพื่อนๆคิดว่าเราตอบถูกไหม แล้วคุณครูคิดว่าผมตอบถูกไหมครับ แต่ผมคิดว่าผมต้องถูกทุกคำแน่เลยครับ
เด็กๆตอบถูกทุกคนเลยค่ะ เก่งมากเลย เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนกลับไปทบทวน และทำแบบฝึกหัดเป็นการบ้านนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ